ซามูไรแจ็คยังคงออกเดินทางตามหาประตูมิติแห่งกาลเวลาเพื่อย้อนกลับไปสู่อดีตต่อไป ซึ่งใน part นี้จะเป็น part ที่เขาเข้าใกล้ประตูมิตินั้นแบบใกล้ที่สุดแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นก็จะต้องผ่านการเผชิญหน้ากับเรื่องประหลาดในโลกอนาคตอันบิดเบี้ยวนี้มากมาย แล้วเขาไปเจออะไรมาบ้าง จะน่าตื่นเต้นและน่าติดตามขนาดไหน ไปพบกับสรุปซามูไรแจ็คในซีซั่นที่ 3 ของ part นี้กันต่อได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
Gotta do that. Back to the past, Samurai Jack.
วันแล้ววันเล่าซามูไรแจ็คยังคงพเนจรตามหาประตูมิติกลับไปสู่อดีตเพื่อปราบจอมมารร้ายอยู่ แต่ความหวังก็ยังคงริบหรี่เช่นเคย เขาเดินมาเรื่อยๆจนมาพบกับทางแยกหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นจอมมารก็เฝ้ามองเขาอยู่จากที่ใดสักที่หนึ่งด้วย โบราณว่าไว้ว่าขวาร้ายซ้ายจะดี แต่แจ็คยังไม่อยากเชื่อมากก็เลยตัดสินใจใช้วิธีสุ่มด้วยการโยนกิ่งไม้ขึ้นฟ้า ถ้าตกลงมาชี้ไปทางไหนก็ไปทางนั้น แต่ทว่าจังหวะหนึ่งที่กิ่งไม้ตกลงมาเนี่ยมันชี้ไปทางขวา แต่จอมมารกลับเสกให้มันชี้ไปทางซ้าย ซึ่งเป็นที่ของหลุมศพซอมบี้นับพันชีวิต แจ็คที่ไม่รู้ว่าจุดหมายคืออะไร ก็เดินตรงเข้าหาหายนะแบบเต็มๆ โดยที่จอมมารก็นั่งหัวเราะเยาะอยู่ไกลๆซามูไรแจ็คเดินตรงเข้าสู่สายหมอก โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีอะไรรอเขาอยู่ มันเต็มไปด้วยหลุมศพ เงาประหลาดและเสียงแว่วสุดน่ากลัว บรรยากาศของที่นี่คือเรียกว่าไม่ต่างกับหนังผีเลยแหละครับ และในช่วงจังหวะหนึ่งแจ็คก็โดนเข้าจนได้ เพราะอยู่ๆพวกเหล่านักรบโบราณต่างก็ลุกขึ้นมาจากหลุมศพ กลายเป็นกองทัพซอมบี้บุกมาโจมตีแจ็ค มันคือพวกผีดิบที่จอมมารปลุกขึ้นมานั่นเอง เกิดการปะทะกันขึ้นระหว่างยอดซามูไรกับยอดนักรบผีดิบ มันเป็นการต่อสู้ที่ดูเดือดมากๆ แต่แจ็คกับดาบศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็แน่นอนจริงๆ ปราบเหล่าซอมบี้ไปเป็นกองทัพแบบไม่เกรงกลัวความสยองใดๆ ส่วนหนึ่งก็เพราะพี่แกไม่เคยดูหนังผีด้วยละมั้ง แต่ว่าไม่ว่าจะปราบไปเยอะแค่ไหนเนี่ย จอมมารก็จะเสกผีดิบขึ้นมาเยอะกว่าเดิม จนยากที่คนเพียงคนเดียวจะรับมือไหว ถึงจะเป็นยอดนักรบก็เถอะ แถมยังไม่พอแม่มดผีดิบก็ยังปรากฏตัวขึ้น ตรงเข้ามาสิงดาบของแจ็คอีก ดาบที่ถูกผีสิงนั้นบินไปบินมาจนหลุดจากมือแจ็ค เจ้าตัวก็เลยต้องวิ่งตามไป แต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เพราะแม่มดที่สิงดาบอยู่เนี่ยได้บินไปเข้ามือของจอมมารทำให้อาวุธสำคัญที่สุดตกไปอยู่ในมือของศัตรูซะแล้ว จอมมารเริ่มเยาะเย้ยแจ็คและจำแลงกายพันหน้าเป็นร่างต่างๆ เพื่อต่อสู้กับซามูไรด้วยดาบเล่มเก่งของเขา แจ็คได้ใช้กึ๋นและไหวพริบเอาตัวรอดมาได้เรื่อยๆ ด้วยดาบและโล่ของนักรบผีดิบ เจอทั้งไฟโลกันและเงามืดที่ปกคลุมจากพลังอันชั่วร้ายของจอมมาร แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถต่อกรได้ ถูกจอมมารใช้เงามืดรัดตัวเอาไว้ และได้ใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์อาวุธคู่กายของซามูไรแจ็คและจักรวรรดิญี่ปุ่นโบราณ ปักลงมาที่เจ้าตัวเอง เรียกว่าเป็นการปิดฉากที่น่าเจ็บใจมากๆเลยแหละครับ อภัยให้ข้าด้วยท่านพ่อที่ข้าทำให้ท่านผิดหวัง แต่ทว่าทันใดที่แจ็คลั่นวาจาออกไป ดาบที่ตัดผ่านทุกสิ่งได้ กลับไม่สามารถทะลุผ่านร่างกาย และหัวใจของยอดนักรบได้ซะงั้น ทั้งยังสะท้อนกลับซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำเอาจอมมารถึงกับเหวอไปเลย ไฟบนคิ้วเนี่ยเรียกว่าดับลงทันที แจ็คสบโอกาสคว้าดาบคืนมาเพื่อเตรียมเปิดฉากสู้กลับข้านั้นหลงลืมไปว่าดาบเล่มนี้สร้างมาจากความบริสุทธิ์และความแข็งแกร่ง มันต้องถูกนำไปใช้ในทางที่ดีเท่านั้น หากตกไปอยู่ในมือของคนชั่ว ดาบเล่มนี้จะไม่ทำร้ายคนดี เพราะงั้นจอมมารจงจำไว้ว่ามันจะไม่ทำร้ายข้า หากแต่จะทำร้ายเจ้าซามูไรแจ็คกระโดดเข้าไปฟาดฟันโจมตีใส่จอมมารแบบไม่ยั้งจนตัดร่างมันขาดออกไป2ท่อนและไล่มันหนีไปได้สำเร็จก่อนที่แจ็คจะออกเดินทางต่อไปในขณะที่พระอาทิตย์รุ่งสางก็ส่องแสงขึ้นมาเหนือสุสานพอดีเป็นสัญญาณว่าความมืดนั้นได้จากไปแล้วและความหวังแห่งแสงสว่างได้สาดส่องเข้ามาแทนที่นั่นเองล่ะครับระหว่างนี้เราจะได้เห็นการย้อนอดีตอีกครั้งซึ่งเราจะได้เจอกับแจ็ควัยเด็กที่ตอนนั้นยังเป็นองค์ชายไร้นามอยู่เลยเขาถูกส่งไปฝึกที่อียิปต์และกำลังวิ่งเล่นกับเพื่อนๆอีก2คนในวิหารโบราณพวกเขาบังเอิญไปเจอนักบวชกลุ่มนึงแต่ก็ไม่ได้สนใจมากเพราะพวกนั้นเดินผ่านไปแล้วก็ออกมาวิ่งกันต่อองค์ชายแอบไปซ่อนอยู่ข้างหลังอนุสาวรีย์ใหญ่ยักษ์ในที่ที่หนึ่งแต่กลับตกลงไปข้างล่างเพราะพื้นมันทรุดตัวในนั้นองค์ชายได้เจอกับห้องลับบางอย่างเข้าซึ่งบรรยากาศมันเหมือนกับสุสานที่ดูยังไงก็ไม่น่าไว้ใจและยังเต็มไปด้วยข้อความสลักมากมายเล่าถึงเรื่องราวตำนานโบราณของบางสิ่งไม่นานหลังจากนั้นเพื่อนสองคนก็ตามองค์ชายจนเจอองค์ชายก็เลยอ่านข้อความอียิปต์โบราณให้ฟังโดยใจความว่าเอาไว้ว่านานมาแล้วเจ้าแห่งความชั่วร้ายผู้ครอบครองแห่งเซตได้ปลดปล่อยสมุนแห่งความชั่วร้ายให้เป็นอิสระแม้แต่กองทัพของฟาโรห์ก็ไม่สามารถต้านทานมันไว้ได้เพราะความน่าสะพรึงกลัวนั้นฟาโรห์จึงได้ร่ายเวทมนต์คาถาจองจำเหล่าสมุนนั้นไว้ในสุสานแห่งนี้ไปชั่วกัปชั่วกัลป์ หากวันใดสมุนชั่วร้ายได้รับการปลดปล่อยหนทางเดียวที่จะจองจำมันก็คือแต่ยังไม่ทันได้อ่านข้อความสำคัญต่อนักบวชคนหนึ่งก็เดินมาดึงตัวเด็ก3คนออกไปซะก่อนภาพก็จะตัดกลับมาที่ปัจจุบันจอมมารที่ได้ยินเรื่องเล่าตำนานนี้ก็ได้พาเหล่าสมุนออกตามหาจนได้พบกับห้องห้องนั้นเข้าและทำลายทุกสิ่งจนสิ่งที่ถูกจองจำได้รับอิสรภาพสมุนผู้รับใช้แห่งเซตได้เป็นอิสระแล้วและออกมาปุ๊บก็จัดการปราบสมุนจอมมารอย่างง่ายดายแต่ตัวจอมมารเองได้เคลมว่าตัวเขาคือผู้ปลดปล่อยพวกนั้นให้เป็นอิสระจึงยื่นข้อเสนอให้ไปปราบซามูไรแจ็คเพื่อเป็นการตอบแทนเหล่าสมุนแห่งเซตก็เลยออกไปทำหน้าที่นั้นทันทีขณะเดียวกันแจ็คก็ยังคงออกเดินทางต่อและเดินทางผ่านทะเลทรายตอนกลางดึกและพบกับซากปรักหักพังของอียิปต์โบราณมากมายและก็ได้ไปสะดุดตาที่หลุมฝังตรงหน้าแจ็คจำได้ทันทีว่ามันคือหลุมของสมุนแห่งเซตที่เขาเคยเห็นตอนเด็กนี่นาทำไมตอนนี้มันถึงเปิดออกล่ะและยังไม่ทันได้สงสัยเพิ่มเขาก็ถูกพวกนั้นเข้าจู่โจมซะก่อนเอาจริงๆแค่สมุนตัวเดียวก็ทรงพลังมากพอจะจัดการกับเขาได้แล้วนะแต่เนี่ยมาถึง3ตัวสู้ยังไงก็สู้ไม่ไหวแน่นอนเพราะพวกนั้นมันฟื้นฟูร่างกายได้แต่แจ็คคือหมดสภาพแบบสุดๆนี่คือศึกที่ตึงมือที่สุดที่เขาเคยเจอแต่ไม่ว่ายังไงเขาก็จะปราบมันให้ได้ไม่มีทางที่ความชั่วร้ายจะรอดจากเงื้อมือเขาได้แต่ปัญหาก็คือคำทำนายที่แจ็คอ่านตอนเด็กนั้นมันยังไม่ถึงช่วงที่ปราบสมุนแห่งเซตเลยเขาจะต้องได้อ่านข้อความนั้นต่อพอนึกขึ้นได้ปุ๊บแจ็คก็รีบวิ่งไปที่หลุมศพนั่นเพื่อไปอ่านคำทำนายมันต้องอยู่แถวนี้แน่ๆและก็เจอจริงๆใจความที่ต่อจากข้อความนั้นได้บอกเอาไว้ว่าหากวันใดสมุนชั่วร้ายได้รับการปลดปล่อยหนทางเดียวที่จะจองจำมันก็คือรวบรวมผู้ปกป้องและปลุกดวงอาทิตย์ขึ้นมาเจ้าจะต้องหาที่ตั้งปีศาจให้เจอ ว่าแต่ไอที่ตั้งปีศาจเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกัน ระหว่างนี้แจ็คก็จะค้นหาคำตอบไปด้วย พลางสู้กับพวกสมุนแห่งเซตไปด้วย จนสุดท้ายเขาก็คิดออกที่ตั้งปีศาจก็หมายถึงรูปปั้นของเซตนั่นเอง ที่นั่นคำทำนายได้บอกว่าแมลงปีกแข็งจะช่วยปลุกดวงอาทิตย์ขึ้นมาได้ และในคำทำนายนั้นแจ็คได้เจอกับส่วนหนึ่งของแมลงปีกแข็งทองคำในคำทำนาย โดยที่จะต้องหาอีก2ส่วนมาประกอบกันให้สมบูรณ์ โดยรอบนี้ได้เบาะแสก็คือ อีกส่วนหนึ่งจะอยู่ตรงบริเวณครึ่งที่แสงจันทร์กระทบทะเลต้นอ้อ ว่าแต่อะไรคือทะเลต้นอ้ออีกเนี่ย แจ็คก็เลยพยายามคิดและถูกพวกสมุนเซตโจมตีใส่แบบรัวๆ แต่ก็วิ่งตามหาจนเจอแสงเรืองรองที่ส่องสว่างมาแต่ไกล มันคืออีกส่วนหนึ่งของแมลงปีกแข็งทองคำพร้อมกับคำใบ้สุดท้ายที่จะจบเรื่องราวทุกอย่าง มงกุฎขององค์ฟาโรห์คือคำตอบสุดท้ายที่ซ่อนชิ้นส่วนแมลงปีกแข็งเอาไว้ แจ็คได้นำสองส่วนมาประกอบกัน และรีบวิ่งไปที่จุดนั้นทันที ซึ่งเขาก็เจอมันจริงๆ แต่ถูกขัดขวางจนชิ้นส่วนกระเด็นหลุดมือไป เกิดการแย่งชิงชิ้นส่วนสุดท้ายกันขึ้น แต่สุดท้ายก็เป็นแจ็คที่หยิบมันมารวบรวมได้สำเร็จ และแมลงปีกแข็งทองคำก็ลอยขึ้นไปบนฟ้าสาดส่องแสงวาบลงมา โดยต่อจากนี้เราจะได้เห็นเทพรา เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ที่เป็นเทพสูงสุดของอียิปต์ปรากฏตัวขึ้นเหนือน่านฟ้า ที่แม้แต่ชาวอียิปต์หลายคนก็ยังไม่เคยเห็นตัวเป็นๆเลยด้วยซ้ำและทันทีที่เทพราโผล่มาพวกสมุนแห่งเซตก็ถูกแสงสว่างกำจัดอย่างง่ายดายเป็นอันปิดฉากสมุนผู้ชั่วร้ายลงได้สำเร็จหลังเสร็จสิ้นการปราบสิ่งชั่วร้ายลง แจ็คกระโดดขึ้นไปบนที่สูง และลองถามเทพราดูว่าท่านพอจะหาประตูมิติย้อนกลับไปสู่อดีตให้เขาได้หรือเปล่า ซึ่งก็มาถามเทพราเนี่ยนะ เทพแห่งดวงอาทิตย์ก็เลยไม่ได้ตอบอะไร และเสด็จกลับสู่สวรรค์ ท่านคงไม่รู้สินะ แจ็คพูด แล้วแจ็คก็หาฟืนหาไฟมาจุดเอาตัวรอดในโลกบิดเบี้ยวนี้ต่อไป โดยมีคำสาปแช่งจากจอมมารดังกึกก้องไปทั่วเหมือนอย่างเคยหลังจากนี้ซามูไรแจ็คก็จะยังคงออกตามไปปราบสิ่งชั่วร้ายในทุกที่ที่เขาเจอระหว่างทาง ซึ่งบ่อยครั้งที่เขาก็ได้รับสิ่งตอบแทนมารวมถึงครั้งนี้ด้วย ชาวเมืองคนหนึ่งต้องการตอบแทนแจ็คด้วยการพาไปยังต้นทางของการผจญภัยสู่ดินแดนแห่งความพิศวงที่จะเต็มไปด้วยสัตว์วิเศษมากมาย และก็เวทมนต์ที่เหนือจินตนาการ และแน่นอนหนึ่งในสิ่งที่แจ็คต้องการที่สุดประตูมิติย้อนเวลากลับสู่อดีตก็อยู่ใน plan ของการเดินทางนี้ด้วยเช่นกัน โดยแจ็คได้เบาะแสมาว่าเขาต้องเดินทางไปทางเหนือสู่เมืองโคจิมะที่นั่นเขาจะพบกับไกด์ที่จะนำทางแจ็คไปที่เชิงเขานอกเมือง ปีนขึ้นไปบนยอด และข้ามสะพานแคบๆมาเรื่อยๆ เมื่อข้ามมาเสร็จแจ็คจะได้พบกับดินแดนลึกลับริมฝั่งทะเลสาบที่งดงามมากๆ นามว่ามูมู ซึ่งเป็นทะเลสาบแห่งเวทมนต์และการเดินทางทั้งหมดในครั้งนี้จะเริ่มต้นขึ้นณตรงนี้เนี่ยแหละครับ อุปสรรคแรกที่เป็นปัญหาใหญ่เลยก็คือ ไม่มีใครที่จะสามารถเดินผ่านทะเลสาบแห่งนี้ได้ เพราะเมื่อไหร่ที่เขาลอยอยู่เหนือน้ำและเท้าไม่แตะพื้นปุ๊บพวกนั้นก็จะจมลงสู่ก้นบึ้งทันทีราวกับบริเวณนั้นมันมีแรงโน้มถ่วงประหลาดซึ่งแจ็คเองก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่เพราะเขาสังเกตเห็นแมลงที่ก็ตกสู่ก้นทะเลสาบด้วยเหมือนกัน ก็เลยรู้เลยว่าการจะข้ามทะเลสาบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆ เพราะพวกเราต้องเดินด้วยเท้าเท่านั้น แต่มันจะเดินด้วยเท้าได้ไง ในเมื่อหัวเราจมอยู่ใต้น้ำแบบนี้ ขนาดเป็นปลายังว่ายผ่านแถวนั้นไม่ได้เลยทว่าชั่วขณะหนึ่งที่แจ็คกำลังคิดอะไรเพลินๆเนี่ย แจ็คได้เหลือบไปเห็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เดินมาพร้อมกัน เลยพยายามจะเข้าไปเตือนถึงอันตราย แต่พวกนั้นก็รู้อยู่ก่อนแล้ว และเอามือต ตบๆไปที่น่านน้ำเพื่อส่งสัญญาณถึงใครบางคน ทันใดนั้นก็มีสิ่งมีชีวิตในทะเลสาบที่เป็นสัตว์โบราณขนาดมหึมาที่มีขายาวมากๆ เดินมารับพวกเขา ซึ่งก็จะเป็นการเดินทางที่พวกนั้นเดินทางเป็นประจำอยู่แล้ว แจ็คก็เลยขอรบกวนติดสอยห้อยตามไปด้วย จนมาถึงที่เกาะเล็กๆ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยมันก็มีบทสนทนาที่น่าสนใจอยู่นะครับพอแจ็ครู้มาจากคนอื่นๆว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้เป็นสัตว์โบราณขนาดยักษ์ที่เก่าแก่และก็ฉลาดมากๆ ก็เลยถามเรื่องประตูมิติย้อนกลับไปสู่อดีตกับมันว่าเราจะหาได้ที่ไหนบ้างทำให้เจ้าตัวนั้นเหลือบมามองที่ดาบของแจ็คด้วยเหตุผลบางอย่าง ก็จะพาพวกใส่เสื้อคลุมมาส่ง และพาแจ็คไปต่อที่เทือกเขาแห่งหนึ่ง แล้วก็ส่งเสียงเรียกสิ่งมีชีวิตอีกตัวที่คล้ายกับแมงป่องผสมปูออกมา พาแจ็คไปต่อ โดยมี message สำคัญว่าชายถือดาบคนนี้กำลังมองหาประตูมิติแห่งกาลเวลา เขาจะต้องเป็นชายในคำทำนายแน่ๆ ซึ่งแจ็คเองที่ยืนมองอยู่ข้างล่างก็ไม่ได้เข้าใจหรอกว่าพวกนั้นมันคุยอะไรกันเนี่ยนะ ทั้งที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ หลังจากนี้แจ็คจะต้องผ่านมรสุมและด่านการทดสอบมากมาย ถูกส่งต่อไปยังสัตว์โบราณหลายตลบมากๆ จนกระทั่งมาถึงตัวสุดท้ายที่พาแจ็คบินมายังดินแดนอันรกร้างกว้างใหญ่ แต่ก็เต็มไปด้วยเครื่องจักรเลอะสนิม เขาเดินตามแสงที่ส่องประกายผ่านซากปรักหักพังไป และในที่สุดก็ได้เจอประตูมิติแห่งกาลเวลาที่ตามหามานานแสนนานสักที หากแต่ทุกอย่างไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้น เพราะประตูมิตินี้มีผู้พิทักษ์ปกป้องเอาไว้อยู่ ผู้พิทักษ์บอกว่าตามคำทำนายนั้นมีเพียงชายคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถเอาชนะเขาและได้ใช้สิทธิ์ในการใช้ประตูมิติแห่งกาลเวลานี้ ซึ่งแน่นอนในเมื่อไม่ให้ใช้ใช่ไหมแจ็คก็เลยต้องทุ่มหมดหน้าตักเพื่อกลับไปช่วยคนในอดีตเหมือนกัน บวกกับความโอหังที่เขาก็ผ่านอะไรมาเยอะด้วยนั่นแหละ ก็เลยมั่นใจว่าจะชนะผู้พิทักษ์นี้ได้ แม้จะเป็นศัตรูที่ตึงมือที่สุด หรือจะฝีมือสักแค่ไหนก็ตาม ทั้งคู่ได้ลงมือปราดดาบกันทันทีมันเป็นการต่อสู้ที่สูสีมากๆ มีการใช้ศาสตราวุธมากมาย ที่น่าจะเยอะที่สุดในเรื่องนี้แล้ว ซึ่งผู้พิทักษ์ที่หน้าตาแบบนี้เนี่ยเปรียบเสมือน last boss ของด่านท้ายๆของเกมเลย คือจะงัดศักยภาพของแจ็คออกมาทุก skill และเป็นศัตรูที่โหดหินที่สุดที่แจ็คเคยเจอมาเลยเลยครับ และสุดท้ายท้ายสุดแล้วแจ็คที่ฟาร์มมาไม่พอก็ไม่สามารถเอาชนะผู้พิทักษ์ได้ และหมดสภาพไปแบบนี้เลย แต่ก่อนที่ผู้พิทักษ์จะบดขยี้แจ็คให้แหลก แสงจากประตูมิติก็กระพริบส่งสัญญาณหาเขา ซึ่งผู้พิทักษ์ก็รับฟัง และตอบว่าเขาเข้าใจแล้ว ก่อนจะผิวปากเรียกสัตว์โบราณที่พาแจ็คมาที่นี่ พาตัวเขาบินกลับไปยังที่ที่จากมา ซึ่งผู้พิทักษ์ก็เฝ้ามองดูแจ็คที่ส่งกลับไปด้วยหน้าตาที่เศร้าใจมากๆ และได้เอ่ยขึ้นมาว่า เจ้ายังข้ามไปไม่ได้ตอนนี้หรอกซามูไรแจ็คจงรอก่อนเถิด มันยังไม่ถึงเวลาของเจ้า ก่อนที่ภาพคำทำนายของชาย ผู้ที่จะได้ใช้ประตูมิตินี้เพียงคนเดียว ผู้ที่เอาชนะด่านการทดสอบมากมาย และพิชิตผู้พิทักษ์ลงได้ ก็ได้ปรากฏขึ้นที่ประตูมิติแห่งกาลเวลานั้น ซึ่งก็คือซามูไรแจ็คในร่างไว้หนวดเคราบาดแผลเต็มตัวที่ผ่านการกำศึกมาอย่างหนักนั่นเองล่ะครับ เพราะงั้นก็จึงไม่แปลกที่จะเป็นที่จับตามองของเหล่าสัตว์โบราณตลอดการเดินทางนี้ และผู้พิทักษ์เองก็รู้เรื่องนั้นดี เพียงแต่มันยังไม่ถึงเวลาของเขาเท่านั้น เขายังแข็งแกร่งไม่มากพอ จงรอต่อไปนะซามูไรแจ็คเจ้าจงกลับไปฝึกฝนให้เก่งกาจกว่านี้เถิด เป็นยังไงกันบ้างครับกับซามูไรแจ็คใน part นี้บอกเลยว่าเข้มข้นมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับแล้วก็เฉียดไปเฉียดมาอยู่เนี่ยเจอประตูมิติแล้วก็ไม่ได้เข้าอุปสรรคเยอะแยะมากมายน่าสงสารพี่แจ็คของเรามากๆเลยนะว่าแต่ทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องซามูไรแจ็คใน part นี้คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับและก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบซามูไรแจ็คมาเล่าแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะและถ้าใครอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากติดตามให้กันด้วยนะขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ